สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก PVP นะครับรูบี้ได้มาก็มือลั่นตามสบายเลยนะ Ranger นะครับบอกไปแล้วนะครับว่าแสงมืดนะครับค่อนข้างจะ OP มากๆ OP ก็คือ Overpower นะค่อนข้างจะเจ๋งเหลือเกินนะครับซึ่งตัวโคนี่นักพนันเนี่ยก็จะเป็นทางป่วนนะครับ summon เดินได้นะส่วนบราวแสงนะครับก็เป็นตัวถึกนะครับก็จะมีความคล้ายคลึงกับโคนี่อามาเทสึนั่นเองนะครับID 7นะครับวันนี้คงจะมาเน้นเปิดนะครับกันที่ตั๋ว7 ปีมาดูกันครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยแจกมา ครบ 20 ใบแล้วนะครับตามที่บอกนะเปิดช้าตลาดวายครับ โอ้โหกิจกรรมเดี๋ยวมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะ ซึ่งนะครับเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ การันตีนะครับก็ ID หลักนี้เปิดถึงการันตีแน่นอนนะเกียร์ก็เป็นเกียร์เซตเรียวนานะครับอันนี้ก็น่าจะรู้กันแล้วนะว่ารอบปกติจะเป็นเซตเกียร์เรียวนานะครับต้องรออีกนานเลยกว่าที่จะมีเกียร์นะครับที่เป็นของตัวเกมนะออกมาใหม่นะครับก็ต้องรอดูนะน่าจะอีกนานเลยนะครับ โอเคไม่ได้มีอะไรมากครับ ตั๋วนะครับ ครบไหมเนี่ย โอเคมาลุ้นกันครับ ID 7 นะครับผมทำการสลับนะครับตัวของรีไวมาเป็นอัลตร้านะเพราะว่า ตัวน้อยครับตัวน้อยก็เน้นปล่อยตัวดีกว่านะครับ โซจุติใกล้แล้วนะ เจสสิก้านะครับอยากจะหาเพื่อน ขอเปิดด้วยตัวกระชากปกติก่อนดีกว่า2 รอบ โอเค มาลุ้นกันครับ โอ้โหติดมาสักตัวหนึ่งนี่เฮเลยนะ อยากได้ทั้งคู่ครับตัวไหนก็ได้มาเถอะ ขอเลยครับ ขอเลยจากใจนะ ที่เหลือเดี๋ยวค่อยไปเก็บสะสมตั๋วกาชากันใหม่นะครับโอ้โหบราวนะครับแต่ว่าเป็น เด็กประถม โอ้โห หลอกมาให้ดีใจนะครับ รอบที่2 ไอดีนี้เนี่ยผมตั้งเป้าไปที่เดือนหน้านะครับในเรื่องของการปั้น Max Ranger นะครับเดือนนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะเก็บสะสมนะครับ กบนะครับหวังว่าตัวเกมจะแจกเยอะแยะมากมายนะครับในส่วนของอีเวนต์เดี๋ยวดูกาชาพอยต์หน่อยกาชาพอยต์ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับในส่วนของอีเวนต์นะครับก็ เรามีกี่ใบเนี่ย โอเคเรามี20ใบเพราะว่าตัวเกมเนี่ยแจกมาตอนเข้าเกมแรกสุดนะตามที่บอกนะครับว่าทำไมเซิร์ฟถึงล่มนะครับเพราะว่าตั๋วตรงนี้เนี่ยคนเขาเปิดกันพร้อมๆกันเต็มไปหมดนะกับตู้กาชาทั่วๆไปนะครับ ซึ่งตรงนี้แจกมา20ใบเนี่ยมันจะมี2อ่างมี2อย่างนะครับ อันนี้จะเป็นเปิดแบบ20ใบนะครับก็บังคับสุ่มได้แค่2รอบเท่านั้น Ranger มันจะมีตัวที่เจ๋งนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีเลยนะแต่ถ้าเกิดเปิดตู้นี้เนี่ยมันก็จะเป็น Ranger แบบทั่วๆไปอ่ะไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรนะเราขอเปิดตู้นี้แล้วกัน โอเคอ่ะมาลุ้นกันครับเพราะว่า เปิดช้าตลาดวายอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจริงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าได้กี่ตัวนะ ตัวเดียวเหรอเอ้ยน่าจะตัวเดียวจริงๆแหละฮึบ โอ้โห ผิดหวังครับ อยากได้ตัวที่ดีกว่านี้นะถ้าเกิดเปิดตู้นี้ อันนี้ก็จะเหลือแค่1ครั้งแล้วนะครับเหมือนเป็นการบังคับนะแต่โดยรวมผมว่าแจกกันเยอะอ่ะผมอาจจะมีแตะ100ใบอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเปิดอันนี้น่าจะได้เป็น5+1อ่ะก็คือแบบเต็มไปหมดเลยก็อาจจะมี Ranger ที่อยู่ในนี้อยู่ด้วย อาจจะมี Ranger ที่อยู่ในนี้อยู่ด้วยนะครับอันนี้ไปอ่านดูที่ประกาศแล้วกันนะคือเขามีเขียนเอาไว้ผมก็ไม่แน่ใจยังไม่ได้ไปอ่านว่า ในนี้เนี่ยเปิดแล้วมีตัวในนี้ไหมอาจจะคิดว่าน่าจะมี ไม่น่าจะแยกเพราะว่ามันน่าจะเป็นตู้แบบใช้คำว่าตู้อิเล็กเคคา จริงๆน่าจะไปลุ้นตู้นั้นนะน่าจะมี Ranger ตัวที่ดีกว่านี้นะครับ ถ้าจบลีกผมจะได้อีก โอ้120กว่าอ่ะขอลุ้น Ranger สักทีหนึ่งแล้วกันนะ มาขอลุ้นอีกหนึ่งรอบ ทิ้งท้ายกันนะครับ คืออย่างที่บอกครับว่า ID7 เนี่ยเดือนนี้ก็จะเป็นการเก็บวัตถุดิบต่างๆนะครับหลักๆคือกบนั่นแหละก็ไปเล่น stage พิเศษนะครับแล้วก็จุตินะครับก็สลับร่างเจสสิก้าให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ฟาร์มเกียร์ให้มันแบบเฮ้ยธาตุอะไรเนี่ยไร้ธาตุ มันมีคำว่าธาตุอยู่ข้างหลังก็ต้องเป็นไร้ธาตุอะสินะ จบ เรียบร้อยครับ โอเคไปตะลุย PVP ทิ้งท้ายโอ้ไม่ไหวอะ ID นี้นะครับมันก็ปั้นขึ้นแหละเพราะว่าผมปั้นเดือนแรกนะครับเนี่ย3เดือนก็ไอ้3สัปดาห์นะครับก็ได้รีไวแม็กซ์ครับการใช้งานโกเกอาเจสสิก้านี่เจ๋งอยู่ละ ไม่เป็นไรสู้กันต่อไปนะครับก็เก็บสะสมตั๋วนะครับเดือนนี้นะครับในส่วนของ stage พิเศษนะครับ ดาวเคราะห์7ปีนะครับก็ ขนนกเพียบเลยนะครับแต่ว่ามันมีเกียร์ตรงนี้หลงมาด้วยนะมันก็เลยอาจจะทำให้เกียร์เนี่ย ให้ขนนกเนี่ยได้ไม่เต็มไม้เต็มหน่วยหรือเปล่าไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ นี่เจอทีมนี้สบายๆครับ โอเคมาเล่น PVP ทิ้งท้ายกันให้ดูนะคือสัปดาห์นี้ก็โอ้โหวุ่นวายเหลือเกินนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ดูแล ID 7 สักเท่าไหร่นะครับ ผมจะดูแลช่วงที่แบบทำคลิปนั่นแหละ ทำคลิปก็จะดูแลเยอะนิดนึงนะครับID นี้สร้างมานานแล้วมีตัวโคนี่บินเนี่ยรู้เลยนะครับ อาจจะเปิดตู้แสง เอ้ยอาจจะสร้างมาพร้อมกับผมก็ได้เพราะว่ามันมีตู้แสงมืดนะครับเขาอาจจะเปิดได้แสงตัวบินนะครับ รถทีละ3เปอร์ใส่เกียร์อะไรเนี่ยเพื่อนเอ้ยไม่มีเกียร์ใส่ใช่ไหมเนี่ยนะรถทีละ2-3เปอร์นะครับ นี่สบายเลย เรียบร้อยถือว่า ID นี้เนี่ยปั้นขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะ นี่อดีนี้ก็เหมือน ตั้งรับนะครับยืนอยู่ประมาณ ทองหนึ่งนะก็ต้องพัฒนาขึ้นไปนะครับ ทีมผม เดี๋ยวใช้ Copy เอาแล้วกัน เราไม่มีธาตุน้ำตัว damage หลักนะครับต้องใช้คำว่าตัว damage หลักนะ อย่างตัวของ เออร์วินนะครับผมไม่ได้ใส่เกียร์นะไม่มีเกียร์ใส่นะคือตอนนี้เกียร์นี่แบบว่า พยายามสุดๆแล้วนะครับ คงอาศัยการก๊อปปี้นะครับเพราะว่าเขามีมิริมตัวค่อนข้างจะโหด นี่ปั้นมานานทำไม Ranger มีแค่นี้นะมีแค่มิริมนะครับแล้วก็ตัวของโซเอ นี่โซเอตามที่บอกครับคือผมบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะว่าถ้า Ranger ตัวไหนเนี่ยมันอยู่ใน rate แค่เก่งเนี่ยมันก็จะอยู่แค่นั้นนะมันก็จะแบบว่ามีตัวเก่งออก เก่งกว่าออกมานะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องเป็น rate แบบตัวเก่งบวกเก่งบวกบวกนะครับตัวพวกนี้เนี่ยจะน่ากลัว นานหน่อยนะ นี่สู้ได้ครับ เกียร์ด้วยแหละ กด auto เลยครับ ก็เดือนนี้นะครับก็จะพยายามนะครับ สลับตัวเจสสิก้านะครับให้เป็น hyper นะครับหาเกียร์นะครับให้มันแน่นกว่านี้ต่อให้เป็นเกียร์ฟรีก็ได้นะ ให้มันได้ค่าดีๆให้มันได้เกียร์ที่มันเป็นเกียร์ชิ้นดีๆอ่ะ เพื่อที่จะทำให้ Ranger นะครับมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับนี่เจอเมเดียดัสไม่สู้นะครับ เจอทีมนี้อันนี้น่าจะสู้ได้นะครับเพราะว่ารีไวชนะเอเลนนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันเทคนิคการเล่น PVP การคัดทีมนะครับมันไม่ใช่แค่คัดทีมด้วยนะต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับว่าID ของศัตรูเนี่ยเขาแบบสร้างมานานไหมเกียร์อาจจะประมาณไหน ถ้าเกิดสร้างมาไม่นานเนี่ยเกียร์ก็น่าจะไม่ค่อยโหดมากนัก อันนี้คือเดาๆไปเลยนะเพราะว่าต้องดูจาก Ranger ด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยตัวแบบไม่ได้เรื่องเลยครับแต่เกียร์เทพมากอันนี้ก็อาจจะไม่ดีนะ เกียร์ดีต้องอยู่กับ Ranger ดีๆนะครับ เพราะว่าเกียร์เนี่ยมันยกระดับ Ranger แต่ถ้าเกิด Ranger มันไม่ได้มี skill ดีๆนะมันก็ช่วยไม่ได้นะ อันนี้ต้องเป็นส่วนของการวิเคราะห์ทีมนะครับ แล้วก็เรื่องของธาตุนะครับแล้วก็มีเรื่องของสายอีกเดี๋ยวไว้เดือนนี้รอให้ตัวเกมเนี่ยอัปเดตอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปให้ดูนะครับคือผมมีข้อมูลในมือแล้วแต่รอให้เขาชัดเจนก่อนเผื่อเดี๋ยวเขาปรับไปปรับมานะขี้เกียจมาทำข้อมูล สลับไปสลับมานะครับอย่างอันนี้เนี่ยเราเห็นมายักษ์คือโห ID ยาวนานมากต้องมีเกียร์แน่นอนละแล้วเราไม่มีตัวกันบินนะครับแล้วเขามีตัวกันบินอันนี้น่ากลัวตัวภาคพื้นเนี่ยเราสู้ได้ เราสู้เลยดีกว่าลองดูนะครับว่า ตัวบินเขาใส่เกียร์ยังไงอันนี้วัดใจนะ วัดใจว่าเขาไปใส่เกียร์กับตัวบินยังไงนะครับ ถ้าเกียร์ตัวบินดีนะครับป้อมผมก็จะ บึ้มไวนะครับแต่ข้างล่างเขาอ่อนแอมาก แล้วบอทก็ไม่ปล่อยตัวบินด้วยนะ เอานี้ชนะแล้วล่ะ พัดมาก่อนแบบนี้นะครับ โอ้โหใจเย็นๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆเอาไปก่อนไปก่อนโอ้โห โดนอัดคาป้อมแบบนี้ Ranger นะครับไปหมดเลยนะต้องระวังนะบางทีเราได้เปรียบนะครับแต่อยู่ดีเนี่ย บอททำอะไรก็ไม่รู้นะครับ Ranger เราหายเกลี้ยงเลยนะอันนี้พลิกกลับมาแพ้ บ่อยนะครับเจอกันบ่อยนะ ถ้าอยู่ในลีกประมาณนี้นะครับ ลีกประมาณนี้นี่ ต้องเน้นนะครับเทคนิคต้องดีสักนิดหนึ่ง นี่เป็นไง สบายๆครับ รอบสุดท้ายมา มีตัวบินนะครับ แสงมืดค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับ เรามีตัวก๊อปปี้อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าเพราะว่าเขาเป็น hyper หมดนะครับยกเว้นตัวบินนะพอเป็น hyper ปุ๊บเนี่ยบอทอาจจะมีปัญหาเรื่องของการปล่อยตัวในระยะยาวนะครับใช้คำนี้นะ เซตแรกมันจะปล่อยออกมาได้ครับไม่มีปัญหาแต่พอสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มติด cooldown Ranger แล้วนะครับ แล้วมันก็จะมีจังหวะปล่อยตัวช้านะครับ ก็จะปล่อยทีมาเป็นเซตๆแล้วก็จะมีเงียบๆนะครับดูป้อมนิดนึงโอเคเขาตีทีละ3เปอร์นะ ซ่อมป้อมก่อนกลัวครับ กลัว Ranger หายหมดนะครับ นี่สู้ได้ครับโอเคกว่าเขาจะตีป้อมเราหมด โอ้นี่เขาน่าจะไม่ค่อยมีเกียร์สักเท่าไหร่แหละ คือ Ranger เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีแสงมืดอย่างเดียวแล้วทีมจะเก่งนะมันต้องประกอบด้วย Ranger ตัวอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าแสงมืดเนี่ยส่วนใหญ่มันเวล140นะครับแล้วก็ไม่มี ultra ไงคือถ้าจะให้เจ๋งเนี่ยมันต้องสลับไป hyper ใช่ไหมมันก็จะมีผลเรื่องของการปล่อยตัวนะครับ แล้วก็อาม่าเนี่ยต่อให้เขาเป็นมือหนึ่งนะครับในจักรวาลเลยนะ ตอนนี้ไม่รู้แล้วนะอาจจะเปลี่ยนมือแล้วนะครับ ป้อมยังได้อยู่โอเค เรียบร้อย โอเควันนี้ประมาณนี้ครับก็มาเปิดนะครับตู้นะครับในส่วนของตั๋ว7 ปีนะครับก็ยังไงเขาก็บังคับอะถ้าเกิดเราอยากได้ Ranger ตัวดีๆเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับว่า ต้องเปิดอันนี้แม้ว่าจะได้ตัวเดียวนะครับแต่อาจจะได้ Ranger ที่เราต้องการนะครับจระเข้ยังดีอยู่นะ combo ความสามารถนะครับกับตัว อะไรอะโคนี่นะครับโคนี่นักพนันนะครับก็เป็นแร่หนืดนะครับได้อยู่เหมือนกันนะดุริยางก็แร่หนืดได้นะครับบราไฟก็แร่หนืดได้นะครับดาวินชีเพิ่งรีวิวไปเข้ามาดูกันนะครับโคนี่เศรษฐีก็ประมาณดาวินชีนี่แหละแต่ดาวินชีเนี่ยมันจะก๊อปปี้ดีกว่าแบบคนละเรื่องเลยนะ แต่ว่าเรื่องของธาตุเรื่องของความถึกเนี่ยในส่วนของโคนี่เศรษฐีอาจจะดีกว่าแต่ว่าเขายืนในกลุ่มข้างหน้านะครับบราวตัวตลกยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับอยู่ในลีกไม่สูงมากนะบอกเลยว่าเปลี่ยนร่างยิกๆอยู่เหมือนกันนะส่วนตัวของโคนี่นักเรียน ไม่แน่ผมอาจจะปั้นขึ้นมาก็ได้เป็นตัว ชนนะครับเพราะว่าเขามี buff อมตะ เราเปิดได้มาทำไมเราไม่ดีใจวะเราต้องการ ตัว buff อมตะอยู่ไม่ใช่หรอ อยู่ใน skill 1ด้วยมาผมปั้นตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราเปลืองกบไปกับตัวนี้ไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวถอดเกียร์อันนี้มาใส่ให้ตัว โหนี่แล้วกันนะอ่ะก็ถือว่า ได้ก็ได้ก็ถือว่าได้นะเดี๋ยวเก็บสะสมกันต่อไปครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าจะเปิดได้ตัวดีๆจากตู้นี้บ้างหรือเปล่านะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ